โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Earth นะครับจากช่อง EarthLord เจ็ดนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับ Reclamation เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น Minecraft Modpack ที่เราจะรีโลกของเราให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม จากที่โลกเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นดินตายนะฮะ ดินแห้งตาย ก็ตอนนี้พวกเรามาถึงช่วงที่เรากำลังจะได้หญ้า ดินหญ้าไม่ใช่บล็อกหญ้าเออ grass ใช่ มัน grass block กับบล็อกหญ้าอันแรกนะฮะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะยังไงกันต่อ ตอนนี้ผมเมื่อวานผมไปนั่งฟาร์มไอ้ผักอ่ะให้ข้าวมันกลายเป็นสิบสิบแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยไปแล้ว แล้วเราก็ระหว่างทำทำผมก็เห็นว่าต้นไม้มันทองหมดละ ก็เราจะได้ไปต่อเลยนะฮะทุกคน หน้าผมอาจจะแปลกๆนะแปลกไหมอืม เราเก็บใบไม้ก่อนนะฮะ เราเก็บใบไม้ใบชานะฮะทุกคน ตุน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 โอเคแต่นี่มันทำอะไรนอกจากไอ้อ่าต้องทำหนึ่งสองสามสี่สี่ทำไมเสียงไมค์ครับมันเบาวะ เฮ้โอเคได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอย่าบอกนะว่า โอ้ ดังแล้วที่ดังที่อ๋อ ใส่ที่ปิดหู เสียงแม่งเลยลด The fuck โอเค ดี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 ผมไปทำฟาว muffler เอ้ย ear muffler มานะฮะสิบหกพอดีเลยวะทำยังไงอ่ะอ๋อใช้ควันของเมล็ดพืชแล้วก็พืชที่มีผล เอ้ย พืชที่มีชีวิต คุณสามารถสร้าง Petal Seed Petal Seed ก็คือนี้ Petal Seed เป็นเมล็ดพิเศษ เอ่อ เมล็ดพิเศษที่จะสามารถสร้าง Area of Grass ก็คืออ่าพื้นที่ของหญ้าบนดินใกล้ๆได้ Due to a bug in the mod watering can will not work to start the ritual of the forest เอาโอเค แล้วเราทำไงอะไรคือ ritual of the forest วะ คืออะไรอะต้นกล้า ต้นกล้ามาสิอ่าอ่ะฮะ มีเหล็กเหลือไหมนี่ ไม่เหลือ เพราะว่าฮีโมโกลบินไม่พอ ทำยังไง อะไรคือ ritual of the forest วะปึ๊บ introduce this book บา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 ไม่อ่าน ไม่อ่าน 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 one menu in front page completing aura aura facing out aura aura director seven about on study plan ตุ๊ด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 ล่อเพชรบิลเลียนจีอันนี้ทำแล้ว Ritual of the forest โอ้โห อ่ะ มานี่มา อยู่ตรงไหนดี ใต้บ้านไหมไม่เอา นี่ไง เออ นี่ไงพอดี หนึ่ง สอง สาม เอาสี่เอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม ปุ๊บปุ๊บห้าอัน อ๋อใช้สี่เองเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็ sapling ตรงกลาง แต่มันโตได้ใช่ไหมมันต้องตัดก่อนถ้างั้นตัดก่อน เฮ้ย อ๋อ ตัด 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 สองก็ตัด ตัด ตัด ตัดก่อน เดี๋ยวเราป่วน โอเค เดี๋ยวเราทอดมาปักนิดนึงนะ ให้มีแสงสว่างนิดหน่อย ทำกลางคืนเท่ๆเท่ๆ โอเค แล้วก็สุดท้ายครบแล้ว อ๋อฮะ แล้วไงต่อ อ่า ก็เอาใส่เลย โอเค ตะกี้เขาบอกว่าอะไรนะอันนี้ อ้าวใช้ birch เหรอ เป็ด birch seed birch seed โอเค มีสองอัน เดี๋ยวต้องตัด birch seed แล้วก็อะไรนะ ขวด เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนไม่ต้องใช้ birch seed ครับ โอ้โห spruce โอเค อ่ะ birch กับ spruce สักครู่ สักครู่ทุกคน สักครู่ birch กับ spruce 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 น่าจะอยู่ข้างนอก แต่เดี๋ยวเราต้องทำให้มันโตก่อน เดี๋ยวเราไม่มีไอ้นี่ทุกคน โต จงโตขึ้นมาต้นไม้คุณค่า โอเค คนมีเหลือห้าอัน โตขึ้นมาต้นไม้ของฉัน อย่างนั้นยังโตเลย แล้วทำไมมันจะไม่โตล่ะ ไอ้ โตแล้ว spruce ใบเยอะนะครับทุกคน เราก็จะได้ sapling เยอะขึ้นมาด้วย น่า sapling อย่างเยอะ อืม อยากได้ตัดทั้งต้นนะ เมื่อไหร่จะมีตัดทั้งต้นนะ ตัดทั้งต้น โอ้ อันนี้ก็ใบ อ่ะ นี่ sapling เยอะ โอเค เรามาดูกันนะจะได้ไหมนะครับทุกคน สองขวดแล้วไอ้นี่ผิดโถ ขวดมาสิ ขวด เฮ้ย โอเค โอเค เขาบอก อ๋อ ฟางแล้วก็เมล็ดเหรอ โอเค เรา อ๋อ อย่างนี้ มันก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วไงต่อ แล้วแล้วแล้วไงต่อ อ่ะแล้วแล้วไงต่อ สับด้าน อ่ะ แล้วไง เฮ้ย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 มาแล้ว มาแล้ว อะไรอะ ชี้อ่ะ ปึ๊บ แล้วไง แล้วไงต่อ เฮ้ยเอา ได้มาแล้ว Pressure Seed ว่าแต่ต้นไม้มึงว้าไปไหนอ่ะ ตัดทุกอย่าง ต้นไม้แม่งโตแบบสเปซสปามากนะทุกคน เอาฝนตกไอ้กูตะกี้ไม่ใช่ตัวอะไรใช่ไหมมันเห็นตัวอะไรแวบๆหางตาโอเคหมด โหแม่ง drop ยั้งเยอะเอ้าหินหมดแต่เราต้องไปหาลาวาอีกนะทุกคนดูทำมันทำ stone generator ได้ไหมด้วยโอเค หมดไหมหมดโอเคดีมากอ่าฮะ เราจะต้องอ่าฮะแล้วไงต่อ touch โอ touch card ว่ะทุกคนผมโดนสั่งให้ไป touch card ว่ะ ตอนนี้คุณมีหญ้าแล้วทำไม แต่มันไม่ค่อยเขียวเลยนะแต่คุณสามารถใช้ bone meal ในการทำเอาดอกไม้ได้นะฮะทุกคน โอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องเตรียมดินนะนะ อ่ะฝั่งนี้แล้วกัน ขุดขุดขุด สองโอเค เดี๋ยวต้องทำแมนเดกนะทุกคน หูระเบิดแน่นอนอ๋อมันเลยต้องให้ที่ใส่ที่เก็บหูมา ที่เก็บหู อืมดินไม่พอนะฮะทุกคนเราคงต้องการดินเพิ่ม เขาบอกว่าใหญ่ มันใหญ่ขนาดไหนดีกว่าเอ้ยแต่ไม่เป็นไรมันแค่ทีเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็โตตามเลยถูกปะ ไหน หูเร็ว หูเร็ว ไหนบอกใช้ไม่ได้ไงว่าก็ใช้ได้นี่ นี่เราอยู่ biome อะไรวะเนี่ย Dead Highland ไม่มี biome อ๋อ เอายี่มาแล้วดอกไม้ เย่ เฮ้ย drop ชุดมา drop ชุดมา drop ชุดมา ขอเสื้อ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  เออเฮ้ย ได้เสื้อจริงว่ะแต่ว่าไม่ใช่เสื้อที่อยากได้แต่อ่าใส่ใส่ไปเถอะก็ได้เสื้อเหมือนกันอะเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปลงคาริออดมาเพิ่มนะฮะทุกคนขี้เกียจ yes การ์ดแล้ว สีอะไรก็ได้กับ bone meal อ่ะ อุ้ยดอกไม้แดง โอเคห้าอันใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดตะกี้ห้าอันนะ Floral Fertilizer บุตเนียปุ่มปะปะ ปะปะ โอเค โต ไม่โต คุยดาบ โอ้ไม่ดับไม่เป็ด โอเค หุยถุง โอเค ปุส เพียวดิ เพียวเดซิ Bottle of Sunlight Bottle of Cork อันนี้ทำเกม What the fuck เราเก็บแสงอาทิตย์เหรอเชี่ยเราเก็บแสงอาทิตย์เฮ้ย อ้าวมีพี่ชายมันอยู่ในบ้าน อืม ไม่ได้ค่ายากนี่ Bottle and Cork เหรอ Bottle and Cork แล้วไงต่อ คุณรู้สึกแปลกๆ บนผิวหนังของคุณทุกครั้งที่คุณตื่นมา คุณคิดว่ามันมีออร่าบางอย่างที่อยู่ใน Natural Phenomenon คุณคิดว่าคุณควบคุมมันได้ ในการเริ่มต้นให้ craft Bottle and Cork แล้วก็คลิกขวาในแอร์มันจะได้ออร่ามาให้คุณเรียนรู้ ว้า โอเค อ๋อ คุณสามารถได้ดอกไม้ ได้สีจากดอกไม้ โดยการใช้ bone meal ใส่การ์ด คุณจะได้ครับบางอย่างที่เรียกว่า Fertilize มันจะเป็นทำเอ่อดอกไม้เวทมนต์ออกมาให้มีชีวิต คุณสามารถได้จาก Cross Breeding ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ โอ้โห อันนี้มาก่อนอ่ะอ่ะฮะอุ้ยน่าจะมีนะ พวกนี้ เราต้องไปขุด stone แล้วทุกคน เก็บเข้าไปก่อน อ่ะที่เปล่าอ่าฮะขุดหิน เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราทำไอ้นี่เรามี iron เราก็สามารถทำไอ้นั่นได้ดิ อ่าโอเค เชี่ย ตัดได้ไหมตัดได้ไหม อ๋อถ้า อ๋อถ้าใช้ shears ตัดแล้วจะออกมาเป็นไอ้นี่เลยเหรอ โอเค ใบไม้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน ฮ่อยันนะทุกคน โอ เคแล้วเดี๋ยวนะเราต้องทำอันนี้อ่ะอันนี้ใบไม้สองอัน iron แล้วก็ spider eye เหมือนจะมีนะทุกคนผมจำได้อยู่ อ่ามีสามอัน iron iron หมดยังหมดแล้วไปกันต่อ โอเค โอเค ซ้ายขวา ข้างบนเป็นอันนี้ อันนี้ ไหนวะ อืม ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเราเรายังไงอะ ทำไมไม่ออกวะ หรือต้องคืนเหรอ หรืออะไรอะ อ๋อ Natural Altar เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะใช้ Natural Energy ไม่สิแต่นี้มันก็ควรจะได้นะแล้วแล้วแล้วไงอะอ๋อต้องให้ต้นไม้โต อ๋อ โตสิ โต อ่าพอต้นไม้โตมันก็ใจนี่เองสวยนะเนี่ย อ๋อออร่ารอบๆแล้วไงอันนี้ stone สี่อันหญ้าหนึ่งดอกไม้อย่างละหนึ่งแอปเปิลหนึ่ง เปาะเปาะโอเคโอเค ดอกไม้แดงน่าจะมีนะ โอเค potato dot ซ้ายบนเหลืองขวาล่าง ไม่จบ มาจากไหนกันวะ โอเค แอปเปิล แล้วก็หินเผา ใช้โอ๊กกับหินเผาแล้วก็แอปเปิลอืม โอ้ โอ้ โอเค แล้วอันนี้ทำยังไงเอ่ย aura bottle อ๋อ aura bomb harness แปดเท่ากับต้องทำไอ้นี่ โอ้โห บานเบอร์วิสเมจิก โรแมน งับ งับ เราต้องการต้นไม้นี้ไปทำไอ้ จานั่นนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาจานั่นไปทำไอ้ได้สีทองปะ เรียกกันปะ ตัดไม้ตั้งเยอะตั้งแยะ ใบแม่งไม่มีเลย string ฝักเหรอ เราไม่มีฝักเลยเหรออืมต้องการฝัก wheat กับ belladonna หน้ากับ wheat ไอ้แกะ เข้าสู่ช่วงผสมพันธุ์พืชเอ่อแล้วฝักเติมโตบนอะไรโตบนลิซอยหรือซอยก็ได้ โอเค โอเค ฝักมาดี ฝักมาดี ฝักมามาเลยฝัก โอเค เราต้องการฝักไปทำ string นะทุกคน เอ๊ string มัน ทำจากไอ้นี่รู้ว่าฝักทำได้ครบทุกปีอ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นนี้เยอะ สปริงมันเยอะอยู่ เออ พอต้องการนู่นก็ต้องการนี่ พอต้องการนั่นก็ต้องการนู่น โอเค อันนี้ครบละอ่ะพอก่อนพอก่อนเอาหิน อ่าโอเคทุกคนโทษทีฮะวันนี้ผมมันจะพูดน้อย โอ้ยทำไม sapling มัน drop น้อยวะโรแมน โลวานใช่มัน drop sapling น้อยมากเลยทุกคนไอ้ต้นเนี้ย น้อยไปปะวะยังได้ต้นละหนึ่งอ่ะ ไม่ไหวแล้ววะอ๋อวันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็วันนี้ก็จบลงไปที่เราทำไอ้ตรงอันนั้นเสร็จแล้วนะเวทมนต์ natural เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกัน